แล้ววันนี้ครับเราก็มาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้าน The Light 2 by ชนะสุขครับหน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมงานห้องครัวและโซนซักล้างลงเป็นเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเลยตอนนี้ครับช่างกำลังทำงานฐานรากอยู่รายละเอียดจะมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวพาไปดูคลิปกัน Let's go ไปครับเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าว่าหน้างานหลังนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ผมบอกนะครับบ้านนี้คือเป็นหน้างานบ้านเดี่ยวนะครับเป็นสไตล์ของชนะสุโดยทั่วไปประมาณนี้นะครับคลิปที่แล้วครับจะเป็นคลิปของชนะสุ5ใช่ไหมครับรูปแบบบ้านก็จะเป็นบ้านชั้นเดียวประมาณนี้แล้วก็มีพื้นที่ด้านหลังให้ต่อเติมได้แต่ว่าหน้างานหลังนี้คือพื้นที่ด้านหลังอาจจะประมาณเท่ากับพวกหมู่บ้านทาวน์โฮมประมาณนี้แหละก็สามารถต่อเติมห้องครัวโซนซักล้างได้เหมือนกันนี่มาดูฝั่งนี้ก่อนเลย ปึ๊บ เห็นไหมครับก็คือเนี่ยเท่าที่คุณเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นงานฐานรากของไมโครไพล์เนี่ยงานฐานรากจะประมาณนี้แล้วก็ระยะการต่อเติมเนี่ยก็คือตั้งแต่ตัวบ้านนี้ใช่ไหมครับจนสุดตัวบ้านฝั่งนู้นที่เราต่อเติมนะครับโดยแบ่งเป็นห้องครัวและโซนซักล้างตอนนี้คือช่างกำลังทำงานฐานรากอยู่ตรงนี้ครับมันจะมีเรื่องของเสาเข็มไมโครไพล์อีกเนี่ยครับถ้าคุณเห็นแบบนี้คือสันนิษฐานได้เลยว่ามันต่อขึ้นมาจากตัว footing หรือไมโครไพล์ที่เราล็อกไว้เพื่อที่จะให้น้ำหนักของคานหรือว่าตัวคานเนี่ยกดลงโดยตรงกับหัวเสาเข็มนะครับโอเคแล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะก็คือเรื่องของแบบคานเพราะว่าถ้าคานเนี่ยถ้าเราไม่ก่อกั้นแบบเลยมันก็จะมีอารมณ์แบบว่าคานมันจะแตกไม่เป็นรูปเป็นร่างของมันถูกไหมครับเพราะคานเนี่ยที่ออกแบบมาก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับถ้าใครทำงานประเภทนี้อยู่ก็ให้กั้นแบบประมาณนี้เพื่อที่จะให้คานเป็นรูปของมันโดยตรงอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่า ตรงนี้ครับ พวกงาน footing ต่างๆเนี่ยเราจะใช้เหล็กเป็น DB12 แล้วก็ระยะสานเนี่ยจะอยู่ที่60 x 60 ก็แล้วแต่หน้างานเพราะว่าบางหน้างานก็อาจจะมีติดท่อบ้างติดอะไรบ้างก็ adapt ตามหน้างานกันไปส่วนตรงนี้ที่เราเห็นหลักๆเลยก็คือเรื่องของคานคานเนี่ยก็เป็น DB12 เหมือนกันโดยที่จะเป็นเหล็กเสริมเนี่ย4เส้นแล้วก็มีปลอกตัวหนึ่งขนาดของคานเนี่ยจะอยู่ที่ 30 20 นะครับนี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนการปรับพื้นก่อนเทพื้นนะครับโดยจะเอาทรายเนี่ยมาถมประมาณนี้ตอนที่ยังไม่ถมทรายเนี่ยรูปแบบหน้างานก็จะประมาณนี้เห็นไหมครับเป็นดินที่เราเอามาถมอีกทีนึงเพื่อที่จะทำระดับให้เราเทพื้นได้เพราะไม่งั้นน่ะถ้าเราเทพื้นจากล่างสุดขึ้นมาบนสุดเลยอะเรื่องของปูนมันก็จะหนาพอหนาน้ำหนักมันก็จะเยอะมันก็ทำให้เพิ่มภาระหรือเพิ่มน้ำหนักให้กับตัวฐานรากของเราเพราะฉะนั้นก็ให้เราปรับพื้นขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับเอาดินเอาอะไรอย่างเงี้ยมาปรับแล้วก็เอาทรายมาตบข้างบนอีกทีนึงเพื่อที่จะให้มันเรียบอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญนะที่เราไม่เทพื้นขึ้นมาเพราะว่าเปลืองตังค์ครับงั้นบริษัทเราก็จะจ่ายตังค์มากกว่าเดิม หยอกครับอันนี้หยอกก็ประมาณนี้ครับเวลาทำงานฐานรากต่างๆเขาก็จะปรับพื้นขึ้นมาแล้วก็เอาทรายมาปรับนะครับก็จะดีนะครับไม่เพิ่มภาระไม่เพิ่มโหลด นี่ ครับก็จะเป็นแนวคานทั้งหมดเลยนะที่คุณเห็นมาเมื่อกี้ก็คือเป็นแนวคานยาวมาเลยโดยแนวคานเนี่ยจะวิ่งผ่านหัวเสาเข็มไมโครไพล์ทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะถ่ายน้ำหนักหรือว่าลงน้ำหนักได้โดยตรงของมันเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอเป็นคานหลักเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็จะเป็นพวกคานซอย คานซอยเนี่ยก็คือจะเป็นจุดที่เชื่อมเข้าไปหาตัวบ้านกับเชื่อมเข้ามาข้างนอกนะครับเพื่อที่จะกระจายแรงรับน้ำหนักที่เราทำคานได้ตรงนี้เพราะว่าตรงกลางของตรงนี้มันมีเรื่องของท่อน้ำทิ้งที่องค์การทำไว้เราก็เลยมีการขยับคานออกมาเพื่อที่จะวิ่งเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของคานเนี่ยที่เรายืดออกไปเงี้ยก็ทำได้เหมือนกันถ้าคุณนึกภาพนะถ้าเป็นงานที่เป็นพวก terrace ชั้น2อ่ะที่มันเป็นรอยๆออกมาอันนั้นเขาใช้ DB16 แต่นี่เราใช้ DB12 แล้ว on อยู่บนเสาเข็มไมโครไพล์เพราะฉะนั้นละเรื่องความแข็งแรงจบแน่นอนนะครับโอเค แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คือเรื่องของระยะทาบสมมติว่าเนี่ยหน้างานเนี้ยมีพื้นที่ประมาณ 12 เมตรถูกไหมครับแต่ว่าเหล็กเส้นหนึ่งประมาณเนี้ยมันมาแค่ 10 เมตร เพราะฉะนั้นเราต้องมีการทาบอยู่ประมาณนี้ มันจะอยู่ตามขนาดของเส้นผ่านศูนย์กลางของเหล็กทีนึงมันจะมีสูตรคำนวณแต่ผมจำไม่ได้นะครับ ก็จะทาบประมาณนี้เพื่อที่จะต่อระยะคานออกไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค คร่าวๆหน้างานก็จะมาประมาณนี้เห็นไหมครับเนี่ยคือเราก่อแบบคานไปหมดเลยนะครับ แบบคานเนี่ยก่อไว้หมดเลยเพื่อที่จะให้มันเป็นรูปแบบรูปทรงของคานที่เราออกแบบไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของความแข็งแรงอ่ะคือหายห่วงแน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่คุณเห็นยื่นออกมาเพราะอะไร ตรงนี้จะเป็นงาน terrace นะครับเขาจะเป็นแบบ terrace ก่อนเข้าห้องครัวเนี่ยก็จะมีตรงนี้จุดหนึ่งเพื่อที่จะแบบว่าถอดรองเท้าบ้าง แล้วก็เพื่อไม่ให้พวกน้ำฝนหรือดินเข้าในห้องครัวโดยตรง แล้วก็เชื่อมระยะของตัวบ้านกับตัวภายนอกด้วย เพราะว่าตัวบ้านเนี่ยมันจะขึ้นมาสูงมากนะครับ ถ้าเราแบบว่าไม่มี terrace เลยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบก้าวลงไม่สะดวกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เรื่องของการวางแผนหรือว่าเรื่องของการทำงานฐานรากก็ให้คิดตั้งแต่ต้นด้วยว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับนี่สำคัญมากๆเรื่องของการวางแผน โอเคงานนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปอีกคลิปหน้าบ้านกัน let's go โอเคครับ ก็จบมาที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการพามาตรวจงานที่หมู่บ้าน The Light 2 by ชนะสูตรครับ หน้าหลังนี้ก็คือรับการว่าจ้างต่อเติมงานห้องครัวโซนซักล้าง โดยที่งานฐานรากเนี่ยเป็นไมโครไพล์ไมโครไพล์ก็มี footing มีคาน มีเหล็กพื้น ปรับพื้นเทพื้นอะไรเงี้ยตามปกติทั่วไป อันนี้ก็คือจะเป็นงานฐานรากที่ได้ความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าความแข็งแรงจะเท่ากับตัวบ้านเลยนะครับถ้าสำหรับใครที่มีงบประมาณหน่อยก็แนะนำให้ต่อเติมงานฐานรากประมาณนี้ อยู่กับคุณไปยาวๆยันชั่วลูกชั่วหลานไปเลยนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ โอเค ถ้าใครสนใจงานต่อเติมนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่บริษัท DMT Construction and Building เรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานห้องครัว โซนซักล้าง ห้องอเนกประสงค์ โฮมออฟฟิศ หรือว่างานหลังคารอบบ้าน กั้นห้องขยายห้อง งานต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานต่อเติมเราทำได้หมดเลยนะครับ สามารถติดต่อมาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดให้ข้างๆนี้ รายละเอียดเนี้ย search ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก็คือทุกแพลตฟอร์มเนี่ยจะมีผลงานของเราอยู่ว่าเราทำงานที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะเป็นแบบว่า inspiration ให้คุณได้เผื่อบางหน้างานเนี่ยตรงกับหมู่บ้านของคุณพอดี คุณจะได้รู้ว่าถ้าต่อเติมแบบนี้จะเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ DMT ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ let's go.